กราบสวัสดีชาว bloxfruits ทุกท่านและทิศครับวิทลิงแอมเมครับเราก็สวียงนะครับก็พี่ก็จะมารีวิวนะเขาจะมีดาบโอเด้งนะครับในการ combo คู่นะครับแล้วก็หมัดนั่นเองนะครับส่วนปืนนะครับก็แล้วแต่จะใช้เลยนะครับน้องๆนะครับก็มาดูนะครับว่า skill ของผลแจ๊บนะครับหรือซีซ่านะครับในตัวละครวันพีซเนี่ยนะครับก็จะโอดแค่ไหนหรือสวยอลังการครับมากแค่ไหนนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับน้องๆก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคนนี้นะเป็นค่อนข้างที่ค่อนข้างเด็กชอบมากนะครับเพราะมันค่อนข้างสวยและเท่นะฮะและอลังการที่สุดเลยนะครับแล้วก็ผลก็ไม่ได้แพงด้วยนะทุกคนนะก็มาดูกันครับ skill แรกนะครับก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้างเปิดฮาคิก็ถือว่าตัดเช่นนะทุกคนนะครับแต่ว่าระยะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอืมก็ถือว่าค่อนข้างได้อยู่นะครับอืมก็พอได้อยู่นะครับแล้วก็ skill C นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัดเช่นเหมือนกันนะครับอืมตัดเช่นเหมือนกันนะครับแล้วก็แถมถ้าเราไม่เปิดไทจินะครับศัตรูก็ยังโดน damage อยู่ดีแม้ที่ยังไม่ได้เปิดไทจิเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็น skill X นะครับค่อนข้าง skill ระยะใกล้มากนะครับมองดูระยะนี้นะครับก็ยังไม่โดนศัตรูอยู่ เนี่ยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์ไหมมากไปเท่าไหร่หรือมันเอาไว้ป้องกันตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะเผื่อแบบศัตรูเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็อาจจะใช้ skill X นะครับนี่ปั่นปั่นปั่นอย่างเงี้ยเลยนะครับถ้าเกิดศัตรูเข้ามาใกล้แบบกำลังหนีอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วศัตรูเข้ามาเราอาจจะกด X ได้เลยเนี่ยประมาณนี้ครับกด X เลยเดี๋ยวดูนะฮะ ศัตรูวิ่งมานะครับแล้วก็กด X อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะล็อกเป้าอัตโนมัตินะนะครับแต่ว่าให้อยู่ในระยะมันนั่นเอง skill X นั่นเอง ไปนะครับก็เป็น skill V นะครับก็ต้องบอกเลยว่า skill ไข่เหมือนพระเลยนี่ครับดูดิโคตรเท่ค่อนข้างเท่แหละง่ายๆครับมีดาบด้วยนะครับ ดูดิเนี่ยทำไมถึงเป็นสิ่งที่ชอบอ่าของเด็กมากมายทุกคนนะครับแล้วก็ยังสามารถลอยน้ำได้โดยที่ยังไม่ต้องตื่นเหมือนพระทุกคนนะครับนี่ฮะตกน้ำไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ยังกระโดดสูงด้วยพูดไปยังกระโดดสูงอีกคนเหมือนพระเลยนะครับอืมแต่ว่าข้อเสียนะครับคือใช้ดาบปืนหมัดอะไรในขณะแปลงร่างไม่ได้เองนะครับเหมือนพวกเยตินั่นเองครับเหมือนเอาพระกับพวกเยติพวกเสือมารวมกันนั่นเองครับทุกคนนึงเนาะก็ประมาณนี้นะครับโอ้ต้องบอกเลยว่าโคตรเจ๋งโคตรเปียวอุ้ยพี่ลืมไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับก็มาดูตอนแปลงร่างครับว่า skill เขาจะอลังการขนาดไหนครับแปลงร่างแล้วนะครับก็จะเป็น skill Z นะฮะนี่นะครับที่แบบลิงเป้าหมายนะครับเราก็สามารถชาร์จได้นะครับลิงไปประมาณนี้ครับก็โอ้ โหดูดิดูดิอลังการมากนะครับทุกคนนะครับดูดินะครับก็ถือว่าเป็น skill ระยะไกลนะครับจากที่เป็นระยะไม่ค่อยไกลนักนะครับแต่ก็เป็นโคตรไกลเลยนะครับอันนี้ skill X ครับดูดูนะว่าจะไกลขนาดไหนโอ้ skill X นะครับก็เป็นประมาณเหมือนมีคนเข้ามาหาเราอยู่ใกล้เหมือนตอนนี้ยังไม่แปลงร่างเลยนะครับก็แบบป้องกันตัวเองนะครับเป็น skill ปานดาบไฟนั่นเองนะครับแบบศัตรูเข้ามาแล้วก็ปาดอย่างนี้เลยนะทุกคนตั้งโดนระยะกว้างทุกคนนะครับปามันก็น่าจะดีนะครับ skill นี้นะครับเดี๋ยวดู ulti ของเราเลยนะครับก็คือ skill C นั่นเองนะครับมาดูนะครับก็มันสามารถที่ชาร์จพลังได้นะครับเรียกมอนออกมาอย่างนี้นั่นเองทุกคนโอ้โหพลังขนแจ๊บนะครับก็เลยไม่ได้เป้าหมายนะครับน้องๆไม่ โอ้โห สี่พันห้าร้อยนะครับค่อนข้างแรงพี่ยังไม่ใส่ของแต่งเลยนะนะครับแต่นี่ก็ว่างสเปคอุยนิดมีแต่ skill ระยะไกลนะทุกคนนะครับว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ skill F นั่นเองนะครับดูฟูนะครับมาดูว่าไกลขนาดไหนไม่ไกลนะครับเป็นระยะใกล้นั่นเองนะครับก็น่าจะแบบตีตีตีไปนะครับตีไปอย่างนี้นะครับทุกคนตีไปมันจะมีการระเบิดนะเวลาเราตีนะทุกคนเห็นไหมก็จะ F แทงอย่างนี้นะ อู้ แล้วก็ skill ใส่อย่างนี้เลยทุกคน โอ้โห เอาเรื่องนะ ประมาณนี้ครับน้องๆก็ สำหรับสายแปลงร่างก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดนะครับน้อง ถ้าเราจะ combo นะครับมันจะง่ายไหมมันจะโหดไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับน้องๆ เดี๋ยวนี้ต้องบอกนะครับว่าน้องๆพี่ไม่ได้ใช้ของแต่งอะไรเลยนะครับน้องๆถ้าเกิดพี่ใช้ของแต่งรับพลังดาบพลังหมัดนะครับก็จะยิ่งแรงกว่านี้แต่พี่ไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับพี่จะ combo แบบไม่ได้ใช้ไปก่อนนะครับว่าไปดูกันว่ามันค่อนข้างแรงขนาดไหนเวลา combo กันจริงๆนะครับก็จะส่วนมากคนก็จะใช้ตัดเชนก่อนเนาะแล้วก็ C เนาะ ที่ คิว C นั่นแหละนะครับเราจะต่อด้วยเองเลยง่ายๆเลยครับกดแกนเล่นนะครับแล้วก็ นี่ครับดาบของโอเด้งดูขึ้นมาครับ เห็นไหมดูขึ้นมาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องพยายามเอาหมัดโจมตีนั่นเองนะครับถ้าเกิดมันโดนขึ้นไปนะไปดูใหม่ครับแต่พี่จะ combo ให้ดู รอเลือกกันเล่นนะครับคือก็ combo ก็น่าที่ครับกับดาบโอเด้งนะครับ พี วี พี ก็ก็ ตัวจะบอกถ้าต้องบอกว่าโหดโหดเลยแหละนะอืม นี่ครับ นี่แล้วก็ใช้ดาบดูดเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็ต่อด้วยหมัดน้ำพายนะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับแต่เมื่อกี้เรื่องห้าไม่เต็มนะครับเดี๋ยวพี่จะ combo ให้ดูใหม่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถไปดูคลิป short พี่ได้แล้วกันนะครับเป็น combo แบบนี้แหละสไตล์นี้นะครับ ว่าจะแรงแค่ไหนครับ skill เปิดไปครับ ดูขึ้นมาครับนี่ครับ นะฮะ ดูขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปโอ้มันเจเลยนะครับไม่ได้ คือที่ไม่ได้ใส่ของแต่งเลยนะครับน้องก็คือต้องรอ skill one shot ทีเดียวได้นะครับน้องๆก็เอาไปเล่นกันได้นะครับน้องๆก็ถือว่าโหดอยู่นะครับแล้วก็แปลงร่างและเย็นสุดที่น้องๆเฮ้ยแต่พี่ก็ลืมไปถ้าเกิดแปลงร่างเป็นเผ่ามังกรเนี่ยนะครับจะตึงขนาดไหนครับน้องๆก่อนจบคลิปไปชมกันแล้วกันนะครับน้องๆอ่ะขอดูกันน้องๆนะครับว่าการแปลงเผ่านั้นนะครับจะ ขนาดเป็นเป็นยังไงนะ ดูกันโอ้โหดูนะฮะ นี่ก็จะเป็นการแปลงเผ่าตอนนี้ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับก็จะมีสี ม่วงๆนะครับในในการใช้ผลแก๊สนะครับน้องๆนะครับแล้วก็มาดูกันครับว่าแปลงร่าง จะสวยขนาดไหนโอ้โห นะครับเออเอามังกรนะครับก็ใช้ผลแก๊สไปด้วยนะครับก็ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะครับน้องๆนะฮะดีโคตรที่โคตรอลังการเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีฟ้าที่ว่าเราใช้เปลี่ยนนะก็ยิ่งจะเท่เลยครับน้องๆดูดิดูดิเป็นเผ่ามังกรนะครับทุกคนโอ้โหไปใช้ดาบนะมันก็จะเป็นการเป็นตีอย่างเงี้ยมีการระเบิดด้วยนะครับน้องๆอย่างเงี้ยแต่ระเบิดอย่างเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าพี่เปิดฮาชีหรือเปล่านะผมยังไม่ได้เปิดว่าอย่างตีไม่โดนนะครับนี่ก็จะเป็นการระเบิดอย่างนี้ครับน้องๆแถมบวกคือมันระเบิดด้วยแล้วก็เป็นเผ่ามังกรก็ระเบิดด้วยดูดูดูอ้อมโอ้โห เป็นของกรตีเช่นแป๊บเดียวครับตายนะอันนี้พี่ตีไปหนึ่งชุดนะครับก็เลื่อนเร็วประมาณนี้นะครับน้องๆก็ลองก็ลองเอาไปใช้ดู พี วี พี ดูนะครับดูดิก็เลยก็ตีไปสองชุดนะครับก็ตีธรรมดาไปนะครับแล้วก็ยังไม่รวม skill ยังไม่รวมอะไรอย่างนี้ด้วยนะนะครับก็เอาค่อนข้างโหดเลยครับเป่าผลแก๊สกับอ่าเป่ามังกรนะทุกคนนะคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกด subscribe พี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปพี่ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้นะครับถึงไลค์แล้วกันนะครับพี่ก็จะแจกผลแก๊สถาวรหนึ่งผลนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่าพี่งงนะพี่แจกจนจะหมดงบเลยครับน้องๆไว้เจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะฮะเป็น